ก็วันนี้นะครับผมเราเจอหลาม offlane แล้วนะครับผมหรือบิโล offlane นั่นเองเนาะเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ Allain เจอหลาม offlane นั่นเองนะครับผมหลามเป็นตัวที่เวลหนึ่งเก่งมากอุ้ยตันสวย อันนี้น่าจะ trade ได้อยู่มั้ง โอ้โหไม่ได้ฮะ โอ้โห เนี่ยถ้า creep มันล้มเนี่ย stack เขาจะหายนะเขาจะใช้เวลารี cooldown ค่อนข้างนานนะครับอันนี้ไหวอยู่นะ เลี้ยงไปเรื่อยนะครับ จุ๊บอ่าสวย ยังไง เราสิบหก stack อยู่นะครับ โห โอ้โห มันเดือดเกินไปปะวะ เฮ้ยโอเคสวย โอเคไม่สวยละ ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ แอท Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาติ Channel เช่นเคยนะผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคริโตคุงเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะครับผมเราเจอหลาม offlane แล้วนะครับผมหรือบิโล offlane นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ Allain เจอหลาม offlane นั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะออกเป็นเซตกันตายนะครับผมก็ปกติเลยเพราะว่าเซตนี้ผมคิดว่าเจอได้ทุกตัวนะครับถ้าเซตนี้สู้ไม่ได้ก็ก็สู้ไม่ได้นะครับผมแค่นั้นแหละ <laughs> เราเล่นนะผมคิดว่าเซตแท้งเนี่ยมัน trade กับหลามยากนะเพราะว่าหลามมัน regen เลือดได้นะมันอาจจะทำให้เขาไม่ตายนะครับผมต่อให้เราไม่ตายก็ตามนะ หลามเป็นตัวที่เวลหนึ่งเก่งมากอุ้ยตันสวย อันนี้น่าจะ trade ได้อยู่มั้ง โอ้โหไม่ได้ฮะ โอ้โห อันนี้คือเขารู้นะว่าเราสิบหก stat นะครับแล้วเขาเดินออก เหลือจะเชื่อ อันนี้คือ main อะไรหรือเปล่า <laughs> คือเราสิบหก stat พอดีเป๊ะนะเมื่อกี้ที่เขาเดินออกโอ้โหอันนี้แอบ trade ยากอยู่นะครับ แต่คิดว่า ถ้า trade ตอนมี creep ไม่มีทางสู้หลามได้นะช่วงต้นเกมนะครับแอบหายากเหมือนกันนะตัวที่แบบ trade แบบตรงๆกับ Allain แล้วแบบชนะ Allain นะ หลามน่าจะชนะนะครับในช่วงเวลหนึ่งนะ ก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ trade ให้ดูแล้วนะครับอันนี้ขนาดมีกิลเดอร์ช่วยตันนะถ้าไม่มีนี่น่าจะโดน burst เร็วกว่านี้นะครับ โอ้ยหลามไหลอย่าพยายามให้ไหลได้ไหลช่วงต้นเกมนะหลามมันค่อนข้างเวอร์นะ เฮ้ยอันนี้สวยตายครับ สวยจัดเล่นเล่นต่อได้ โอเคสวยได้ flick ครับ หลามเป็นตัวต้นเกมนะถ้าเรา trade ต้นเกมสู้ไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจนะครับตัวเราเป็นตัว late นะแค่ตัวเราเวลหนึ่งเก่งกับตัวอื่นค่อนข้างเยอะ <laughs> ใช้คำว่าค่อนข้างเยอะนะครับในเลน off นะแต่ว่ามาโดนหลามนี่แหละหลามเวลหนึ่งแม่งโหดเกิน แต่ skill หลามในช่วง late game มันจะค่อนข้าง drop ลงมาเยอะนะครับ มันจะแบบ เอ่อ damage ครึ่งครึ่งกลางๆอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันก็ยังเก่งนะ แต่ว่า Allain มันฉีกกว่านะครับ ดึงหน่อยดึงหน่อย ต้องเข้าดีๆนะ หลามมันมี skill ออกสอง skill นะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห สวยจัดช็อตนี้ บอกเลย หลอกให้ดึง แล้วก็จับแบบตึงๆ อันนี้เล่นได้นะ ไม่มี stack โอ้โห ถ้าเขาดึงเราไปอย่างนั้นอ่ะ เราไม่ต้องเดินตามนะครับ เดินตามไปสู้ไม่ได้นะ เขาจะดึงไปหา creep นะครับผม เนี่ยถ้ามี stack creep อย่างเงี้ยเนี่ย เราจะสู้ยากนะ พยายามให้เขาเคลียร์ creep ไปก่อนนะ เพื่อนเรามานะ อันนี้ผมเทต่อได้นะ จึ๊บ อุ้ยยังไม่โดน โอเค ถ้า สิบหก stack น่าจะไหวอยู่ครับ แบบถ้าได้ trade ตรงๆนะ แต่คนนี้เหมือนจะรู้นะ คนนี้เขาดึงออกตลอดนะครับ พอแบบ stack ผมแบบ สิบหก ปุ๊บเขาโดดออก สิบหก ปุ๊บเขาโดดออก แล้วถ้าเขาแบบโดดออกปุ๊บเขาจะวิ่งกลับมาใหม่นะ อันนี้เหมือนแบบเขารู้เลยครับว่าต้อง trade กันยังไงนะ แอบสู้ยากอยู่นะครับ ถ้าให้ผมไกด์เนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้อง trade นะครับทำให้เหมือนเจอฟอร์เรนเวลสองนะ ก็คือแบบว่าให้รู้ว่าเราตัวเราแพ้นะครับ ก็คือเราพยายามเคลียร์ creep หลังเขาก็ได้นะ save save ไว้นะครับ คือเราเนี่ย trade ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ควร trade กับเป้าหมายที่มันเยอะเกินไปนะ สมมุติว่าเขามี creep lane เราสามตัว แล้วเราไป trade ตรงๆแบบนั้นนะเหมือนตอนที่ผมเวลหนึ่งอ่ะผมเนี่ยผมว่าผมผมว่าเราสู้ไม่ได้แน่นอนนะ creep ตัวเดียวยังพอได้นะครับ เนี่ยถ้า creep มันล้มเนี่ย stack เขาจะหายนะ เขาจะใช้เวลารี cooldown ค่อนข้างนานนะครับ อันนี้ไหวอยู่นะ เลี้ยงไปเรื่อยนะครับ จุ๊บ อ่า สวย ยังไง เราสิบหก stack อยู่นะครับ โห โอ้โห มันเดือดเกินไปปะวะ เชี่ย น่ากลัว น่ากลัว แม่งเป็นตัวที่แบบ trade กับ Allain ได้แบบสูสีจัดนะนะ เราเล่นได้นะ เรารอ ulti นิดนึงนะครับ เรามี ulti กับตันมือนะ เดี๋ยวรอเขาโดดเข้ามานะ เฮียรู้ด้วยนะ เออ เอาดิ ว้าไปครับ ว้าไป เดี๋ยวเขารีเลือดเราน่าจะสู้ไม่ได้ละ แต่เขาไม่มีมานานนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้รีนะครับ ไม่สู้นะ ต้องรีบรีนะครับ คือ creep สามตัวเขาน่าจะได้เลือดเต็มหลอดนะ รีบรีรีบกลับมานะครับ ก็แนะนำเลยมีของชิ้นถึงสองชิ้น ชนะแน่อ่ะแต่ว่าพลาดได้น้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าต้นเกมเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ แบบคือพลาดปุ๊บคุณตาย คุณ Starburst Stream ไม่โดนคุณตาย แน่นอนผมมั่นใจ <laughs> ไม่โคตรแรงนะครับผม คือถ้าหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยเกาะไฟไหวไหมผมคิดว่าเกาะไฟก็เล่นยากครับ เพราะว่าเขา regen เลือดค่อนข้างโหดเกินนะ ดึงๆหน่อยให้เขาเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ไหวไหวไหวถ้าเขาไม่มี creep อะ เตะนะปึ๊บโอเค ดึงออกนะครับ ถ้าเขาดึงออกเราดึงออกนะ อย่าไล่ตามนะครับ ถ้าไล่ตามเราตายแน่ ต้องเล่นแบบคิดนิดนึงละ ไม่งั้นเดี๋ยวซวยนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย อ๋อ มันสลับแล้วนี่ว่า ไม่ไหวเพื่อน ไม่ได้นะ โห เพื่อนจับสวยจัด แต่ติด wave นะ ไม่งั้นคาเฟ่สอยป้อมฟรีนะครับ ฟิกแล้วหนึ่ง โอเค สอง ไม่น่าได้ ทีมมันมีแต่ตัวตายยากนะครับ ทีมเรามี มีของถึงจะไหวครับ เพราะว่าโบก็ต้องมีของ ผมก็ต้องมีของนะ เฮ้ย สวยข้างบนโซโล่ แต่ทีมเราน่าจะชนะครับ ทีมเรา late โหดกว่าเยอะ พูดถึงโบนะ โบก็เป็นตัวที่น่ารำคาญเหมือนกันนะครับ ถ้าเอามาเจอในเลน off นะ ตัวใหม่ไม่มีแต่ตัวแบบเอามายืน off แล้วโหดนะ โบกับฉลามโหดคู่เลยนะครับ เล่นได้นะ เฮ้ยสวยจัด สวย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  เดี๋ยวเราต้องไปกันบนนะ ถอดป้อมเสร็จก่อน เวฟน่าจะชนพอดีครับ ต่อคิวเลย ต่อคิวเลย เดี๋ยวผมไปต่อนะครับวิ โอ้โห เพื่อนให้เราไปก็ได้มั้งเวฟบนนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ย พี่เลส แม่งเอ้ย เดี๋ยวได้เคียวน่าจะชิวแล้วครับ หลาม อันนี้ผมมาให้ดูสเกลต้นเกมเฉยๆนะ เพราะหลายๆคนยังแบบ ไม่เคยเห็นสเกลของมันในช่วงต้นเกมนะครับ แบบอาจจะ trade พลาดนะ อันนี้ผม trade ให้ดูแบบบ้าๆแล้วนะครับ ก็คือแบบ ขนาดผมคิดว่าผมไม่ค่อยพลาดนะ แม่งยัง trade ผมตายได้นะ คือถ้าไม่มีกิลเดอร์ก็น่าจะไปสวรรค์นะช่วงต้นเกม แต่ตอนนี้ต้องโฟกัสหลายตัวนะ ลอเรียว คาเฟนี่ เฟนิกนะ เฮ้ย สวยจัด ตายตายตาย เฮ้ย เขาพลาด เฮ้ย ไม่น่าได้นะ โอ้โห ตายอยู่ดี ไอ้เชี่ยตายอย่างเบ๋ออะ เหี้ยเอ้ย ไม่น่าอยากช่วยเลยนะ อันจริงช็อตนี้ ผมแบบแค่กลัวแบบว่าเพื่อนตายนะครับ โอเค เขาน่าจะเล่น damage สองชิ้นนะครับ แล้วก็ของแท้งปกตินะ เหมือนที่ผมเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับ ของแท้งมันกันเราไม่ได้นะ เพราะเรา full burst นะครับ เฮ้ย สวย เฮ้ย สวยจัด flick แล้วนะครับ เล่นได้นะ เล่นได้ เล่นได้ โอ้โห เก็บเลือดอีก น่าจะชิลแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปโฟกัส carry ต่อเลยแล้วกันนะครับ ฉลามน่าจะ ไม่น่าจะต้องถึงมือเราแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะโดนเพื่อนเราแล้ว เพราะว่าหลามนี่คือถ้าทำต้นเกมไม่ได้คือช่วง late จะเล่นแบบยากมากๆนะครับ จากใจเลยคือหลามแบบ มันเล่น drop อะใช้คำนี้เลยนะครับ โอ้โหตายแล้ว คือถ้ามันไม่ได้ไหลต้นเกมอะครับ ตัวมันจะค่อนข้างเล่นยากนะ ต้นเกมมันเก่งจริง อันนี้ต้องยอมรับนะครับ ว่าแบบต้นเกมแท้ถ้าไป trade กับมันมั่วๆหรือ trade กับเขาไม่เป็นเนี่ยแบบ อยากจะไปช่วยเพื่อนแล้วเอาตัวไปเพิ่ม target ให้เขาเนี่ยมันจะทำให้หลามเนี่ยมันได้เคาะง่ายนะ เออ สำหรับเซตแท็กนะผมไม่ค่อยแนะนำนะในช่วงต้นเกมถามว่าเล่นได้ไหม คือถ้าเล่นแบบไม่ trade ก็ได้ครับ แบบก่อไฟทารอน แต่คิดว่าเล่น burst ไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าตัวมันเป็นตัว regen เลือดอะมัน feel ตัวซอมบี้นะ ตัวซอมบี้ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปพวกแบบฟอร์เรนล้อเลี้ยวแบบพวกตายยากๆหน่อยถ้าแบบได้ตีเรื่อยๆนะครับ ก็เขาก็เป็นแนวแนวนั้นนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวพวกนี้ควร burst ให้หายไปเลยนะครับ เล่นได้นะ จับ อุ้ย เฮ้ย สวยอยู่ดี ได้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  สวยจ้า ฟิกล้าง กิ้ง โอ้เชี่ย แม่งกิ้งแบบ ไม่สนใจไฮยาเตะเลย แต่เรื่องพลังแฝงคนนี้เขาใช้เป็น duel นะครับ แต่จริงๆ duel นี่ผมแอบเห็นน้อยที่สุดในทุกพลังแฝงนะ แต่คิดว่าเขาน่าจะลองเอามา off แล้วแบบใช้ duel มั้ง แต่คิดว่า เอ่อ ส่วนใหญ่ตอนนี้น่าจะเจอเป็น Devil นะ Devil มันได้ cooldown หนึ่งสองนะครับ หลังจากกด ulti แต่คิดว่าถ้า Devil เราอาจจะ trade ง่ายกว่า duel มั้ง เฮ้ย เล่นได้นะ เฮ้ยโอเคสวย โอเคไม่สวยละ อุ้ยเชี่ย โอ้โห อันนี้คือผมปล่อยจอยแล้วนะเมื่อกี้คือคิดว่าแบบ ไม่ได้ละก็คือคิดยังไงว่ายังไงกูก็ตายละกดรับเลยเพราะว่า skin เนี้ยมันเปลี่ยนทิศได้ แม่งเปลี่ยนทิศเป็นขวาล่างนะครับเมื่อกี้คาเฟนี่ตายเพราะผมแบบ warp เปลี่ยนทิศ Starburst Stream นะ <laughs> ใครบอก skin ไม่มีผลดูไว้นะครับอ้าวแล้วเพื่อนกู quad kill เลยเหรอ นี่นะครับ skin มีผลนะครับแล้วก็มีผลแต่แค่สอง skin นะครับก็คือหมาป่านะครับแล้วก็ skin คิริโตะ วี สอง นะหรือพูดง่ายๆคือ skin ที่มันเปลี่ยนท่า warp ได้นะครับมันจะเปลี่ยนทิศ Starburst Stream ได้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไอ้เชี่ย เปลี่ยนท่า warp เปลี่ยนไอ้นี่นะ เปลี่ยน fight ได้นะครับโคตรเวอร์ ก็สรุปให้แล้วกันนะครับผมในช่วงต้นเกมก็พยายามอย่าไป trade เยอะนะครับกับหลามเนาะพยายามถ้าจะ trade เนี่ยก็พยายาม trade ตอนที่เขาไม่มี creep แล้วกันนะครับเราน่าจะ trade ได้ง่ายเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะแล้วเจอกันครับผม